วันนี้พาทุกคนมาชม Ford Ranger Double Cab รุ่น XLS ที่มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันตอนนี้เรามาอยู่กันที่
ตอน
Ford F นครสวรรค์ริมปิง แจ้งไว้เลยครับว่าคลิปนี้มาพร้อมกับดอกเบี้ย 0% และฟรีชุดแต่งรอบคัน เดี๋ยวเราตามไปชมชุดแต่งรอบคันรวมไปถึงสเปคของรถคันนี้ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างโดยชุดแต่งจะเป็นในส่วนของ
รวม โดย
Victor ได้ทั้งกระจังหน้า
จะ
FORD กับข้างประตู Victor พร้อมกับซุ้มล้อ 5.5 นิ้ว และกระบะ XLS รุ่นนี้จะได้ล้อแม็ก Everest ขอบ 20 นิ้ว ล้อแม็กลายนี้บอกได้เลยว่าสวยจริงครับ ในส่วนของ roll bar จะเป็นยี่ห้อ Hamer และราวหลังคาจะเป็นสีดำด้าน เพิ่มความดุดันและความสปอร์ตเข้าไปอีก แต่เท่านี้ยังไม่พอครับ ทุกคนยังจะได้รับโช้คอัพฝากระโปรงหน้า ชุดผ่อนแรงฝาท้าย รวมไปถึงชุดกันสาดอีกด้วย ในส่วนของฝาท้ายจะแต่งเป็นในส่วนของ FORD พร้อมตัวหนังสือ Acrylic Ranger และก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ จะสังเกตเห็นว่าไฟท้ายและไฟหน้าจะถูกแต่งด้วยการครอบไฟด้วยสีดำด้านครับ โดยรุ่น Double Cab XLS เครื่องยนต์จะเป็นดีเซล 2.0 ลิตรเทอร์โบ ให้กำลัง 170 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 405 นิวตันเมตร และยังรองรับน้ำมัน B20 ความปลอดภัยมาแบบครบครันเรามาพร้อมกับถุงลมนิรภัยถึง 6 จุด ห้องโดยสารกว้างขวาง ตกแต่งภายในสไตล์แกร่ง พร้อมกับระบบ Sync 4A ใช้งานง่าย เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้แบบไร้สาย พิเศษสุดๆ กับ Ford Ranger Double Cab รุ่น XLS ราคาเริ่มต้นเพียง 899,000 บาท พร้อมกับแคมเปญดอกเบี้ย 0% และฟรีชุดแต่งรอบคัน ยนตรกรรมที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ แข็งแกร่ง ทันสมัยคุ้มค่า พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ววันนี้ที่ Ford F นครสวรรค์ริมปิง